เส้นสานพลาสติกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำนะคะ ตะกร้อนะคะ แล้วก็สายคล้องนะคะ นี่นี่คือเส้นสำหรับที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาด สิบสอง มิลนะคะ เราจะตัดความยาวนะคะ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ สองเส้นนะคะ อันนี้สำหรับทำตะกร้อนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะที่เราจะไว้ทำนะคะ สายคล้องนะคะ ก็คือเราจะตัดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาผ่าครึ่งนะคะ นี่ แล้วก็จะมาผ่าครึ่งเส้นนะคะ ให้ได้เป็นขนาด หก มิลนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอได้ขนาด หก มิลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผ่าครึ่งอีกทีนึงนะคะ นี่ ผ่าครึ่ง แต่ทีนี้เราไม่ผ่าให้สุดเส้นนะคะ เราจะผ่าเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณคืบกว่าๆนะคะ กะประมาณเอานะคะ อันนี้กะประมาณเอาแล้วแต่นะคะ นี่เราก็จะเหลือไว้ยาวประมาณนี้นะคะ นี่เราก็จะผ่ามาถึงถึงตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะมีเหลือไว้สองเส้นแบบนี้ นี่ ผ่ามาให้เป็นสองเส้น แล้วจากนี้ไปก็จะเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาทำเป็นสายคล้องนั่นเองนะคะ นี่ จากนั้นเราก็จะมาทำตะกร้อก่อนนะคะ นี่หนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งร้อย <laughs> โทษทีพูดผิดอีกแล้ว อันนี้หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็มาพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วก็บีบบีบนิดนึงนะคะ สองเส้นนะคะ แบบนี้ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สอดเข้าตรงกลาง นี่ แบบนี้นะคะ นี่ สอดเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ตรงกลางตัวที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะได้มุมแบบนี้ อ่ะ จากนั้นเราก็จะทำเป็นตะกร้อนะคะ ก็คือเราถนัดด้านขวาเนาะ เรา เราจะไปขวาด้านขวาก่อนนะคะ ก็คือว่าเราจะเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่อยู่ด้านขวามือของเรา นี่ ขวามือนะคะ นี่นะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเลยนะคะ พับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่ จากนั้นก็เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างของตัวนี้นะคะ ขึ้นมาทับด้านบนที่เราพับมาเมื่อกี้นะคะ อีกทีหนึ่งนี่ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสให้เท่าไหร่เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างด้านขวามืออีกเช่นเคยนะคะ พับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ก็เอาเส้นนี้นะคะ นี่ โค้งลงไปแล้วก็พับขึ้นมาอีกเช่นเคย นี่นะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาด้านบน ด้านขวา แล้วก็เอาด้านซ้าย ขึ้นมาทับอีกทีนึงอย่างนี้นะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างทับเส้นนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ ริมสุดตัวนี้นะคะ โค้งลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็ขึ้นมาทับด้านบนตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ทันกันไหมคะทุกคนทันไหมก็คือมันจะเป็นสี่เส้นอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดพับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เส้นนี้นะคะ ที่อยู่ด้านล่างสุดแบบนี้ก็โค้งนะคะ โค้งเอาสอดเส้นทับเส้นนี้ โค้งเส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านล่างเส้นนี้นะคะ โค้งไปแล้วก็ทับตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ นี่ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็ก็ได้รอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดเส้น เข้าไปตามตามช่องเลย นี่ สอดเข้าไป อ่ะ พอสอดเข้าไปเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะทำการดึงนะคะ ดึงทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้ ดึงขยับขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ มือเราก็จะอยู่ในอุ้งมือเราก็จะดึงดึงบีบบีบเข้าเข้านี่ค่ะ แล้วก็จะดึงนะคะ ดึงเส้นนู้นเส้นนี้ทีเส้นนี้ที ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะคะ ทีละเส้นทีละเส้นไปแบบนี้นะคะ จนเขาแน่นนะคะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ ดึงเข้าไปดึงเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้แน่นเลย นี่ นี่นะคะ พอแน่นแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นตะกร้อของเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะล็อกนะคะสำหรับวิธีการล็อกก็คือใช้ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ด้านบนสุดเห็นไหม เขาก็จะอยู่คู่กันแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วสองเส้นนี้เขาก็จะเป็นปีกอยู่ข้างๆแบบนี้ เราก็โค้งตัวนี้ลงมาเลยค่ะ โค้งลงมาสอดเพื่อที่จะล็อกเส้นไว้แบบนี้ จึ๊บ นะคะ เสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็ตัวนี้เราก็สอดไปเลยค่ะ สอดเก็บไปเรื่อยๆเลย นะคะ สอดไปสักสองช่องนะ นี่ อ่ะ สอดจากนั้นเราก็ตัดนะคะ เฉลียงนะคะ แล้วก็เก็บ นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตัดเฉลียงด้านนี้ ก็สอดเก็บ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ตะกร้อนะคะสำหรับนะคล้องปากตะกร้าของเรา เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูนะคะ วิธีการทำสายคล้องกันบ้างนะคะ วิธีทำสายคล้องพอเราผ่าเส้นให้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำหนึ่งเส้นนะคะ โค้งมาด้านหน้านะคะ โค้งมาเข้ามาหาเรา โค้งเข้ามาหาตัวเราแบบนี้ ชัดกันไหม แบบนี้นะคะ โค้งเข้ามาหาตัวเราแบบนี้ เอามาไว้ด้านหน้า แล้วก็เส้นนี้นะคะ อ้อมมา อ้อมมาแบบนี้ ซูมๆเข้าให้นิดนึง อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมทุกคน เส้นหนึ่งนะคะ โค้งมาด้านหน้านะคะ จากนั้นเส้นนี้นะคะ ที่อยู่ด้านข้างก็โค้งมาด้านหน้า แล้วก็มาแบบนี้ ล็อกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นก็กดไว้แล้วก็จะมาดึงเส้นนี้นะคะ แบบนี้ นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นห่วงแทนนะคะ ทีนี้เราก็เอาเส้นตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปตามแนวของเขานะคะ นะ สอดเข้าไปตามแนวของเขา นี่ อย่าให้เส้นพลิกนะคะ ก็คือนี่ดึงมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เขาอยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้ หลังจากนั้นก็ดึงเส้นนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ แล้วเขาก็จะได้ห่วงแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ ห่วงแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่ นะ แล้วเราก็ดึงเส้นนี้ทีนี้ นี่เห็นไหม ชัดไหมทุกคน ถ้าไม่ชัดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชัดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อย เพราะว่า กล้องเราค่อนข้างที่จะแตกนิดนึงนะ นี่นะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึง นะคะ ดึงมาแล้วก็กดตัวนี้ไว้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วเราก็ทำการดึงตัวนี้ลงมาให้แน่นนะคะ พอเราดึงมาแล้วเราก็สอดสอดกลับไปแบบนี้ นี่เห็นไหม สอดเข้าไปแบบนี้ไม่ให้เส้นพลิกนั่นเองนะคะ นี่ ก็จะอยู่ในระดับนี้ แล้วก็เก็บนี่เห็นไหม เราก็จะทำสลับกันไปแบบนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่ แล้วก็เก็บ สอดไปดึงปุ๊บ ด้านนี้เราจะมือทับไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เก็บ ก็จะสอดไปแบบนี้เรื่อยๆเลย เนี่ย มันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ความยาวของเราก็คือเราจะใช้ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ ให้มันได้ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนั่นเอง นี่ นะคะ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้ว นี่ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยมันก็จะได้สายคล้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเราทำสายคล้องเราจะทำเฉพาะ ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่อีกแบบนึงนะเราเราไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า แบบนั้นนะค่อนข้างที่จะปวดมือนะคะ แล้วก็ทำยาก ก็คือคนข้อมือแข็งๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้เนาะ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ที่ดูอยู่แล้วก็อยากทำสายคล้องก็คือแนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ มันจะง่ายกว่ากันเยอะเลย ถ้าไปทำแบบแบบตัวหนอนน่ะอีกแบบนึง ตัวนั้นจะค่อนข้างที่จะใช้ข้อมือนิดนึงนะคะ ถ้าเราทำแล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะปวดมือนะคะ ตัวนั้นเพราะว่ามันต้องใช้แรงในการกดนะคะ เราถึงเราทำแบบนี้นะคะ น่าจะดีกว่า นี่นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ น่าจะดีกว่านะคะ ถ้าทำแบบนั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะปวดมือ แล้วก็นั่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยนั่งทำเล่นไปเรื่อยๆเลย นี่ สายคล้องนะคะ สายคล้องกับตะกร้อนะคะ ถ้าใครขี้เกียจทำไม่อยากทำสั่งให้เราทำให้ก็ได้ <laughs> รับทำนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ ชุดละสิบบาทนั่นเองนะคะ ชุดตัวคล้องนะคะ ชุดตัวคล้องกระเป๋านะคะ ตะกร้อกับสายคล้องเรียกแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่อยากจะทำเองนะคะ อยากให้เราทำให้ก็ทำได้นะคะ ระบุสีมาก็ได้นะคะ ว่าอยากได้สีไหนบ้างเนาะ ตะกร้อกับสายคล้องนะคะ คู่ละสิบบาท ชิ้นละห้าบาทนั่นเองนะคะ ถ้าใครทำตะกร้าเสร็จไม่มีเวลาที่จะทำสายคล้อง ไม่มีเวลาที่จะทำตะกร้อนะคะ อย่างนี้สั่งได้นะคะ คุณส้มโอทำตะกร้อกับสายคล้องให้หน่อยนะคะ เอาสีนู้นสีนี้นะคะ กี่ชุดกี่ชุดก็ว่ามานะคะ เดี๋ยวส้มโอจัดให้นะคะ นี่สายคล้องนะคะ เราก็สานแบบนี้เลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ปวดมือนะคะทำไปได้เรื่อยๆเลย ยาวๆเลยนะคะ ถ้าทำอีกแบบนึงอ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะปวดมือนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้แรงมือนิดนึงในการกดก็เลย เราก็เลยไม่ทำนะคะ เราก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ สวยเหมือนกันนะทุกคน สวยเหมือนกันนี่ ก็จะเป็นสายคล้องนะคะ ตีนตะขาบแบบนี้ ไม่รู้คนอื่นเรียกไงอ่ะ แต่เราเรียกตีนตะขาบแบบนี้ มันก็จะเหมือนนี่แบบนี้นะคะ ก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้คือเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลนั่นแหละ ก็คือเราไม่ได้ใช้เส้น หก มิลนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ต้องการเส้นพลาสติกนะคะ ไปลองหัดทำนะคะ ลองหัดสานตะกร้านะคะ แล้วก็ยังไม่มีแหล่งที่ซื้อเส้นพลาสติกก็ติดต่อมาหาเราได้นะคะ เราก็จำหน่ายเส้นพลาสติกนะคะในกิโลในราคากิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั่นเองนะคะหนึ่งกิโลสามารถรวมได้สามสีเลยนะคะ เป็นมือใหม่หัดสานก็อยากได้นะคะ อยากไปลองทำดูก็ติดต่อมาได้นะคะหนึ่งกิโลนะคะสานได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบนะคะ ใบกลางๆนะคะ ไม่ใหญ่มากเนาะได้ สามสี่ ใบเลยนะคะหนึ่งกิโลรวมได้สามสีเลยนะคะ ก็จะได้สีละสามขีดสี่ขีดอย่างเงี้ยนะคะ ก็สานได้เยอะนะคะ กิโลหนึ่งสานได้ สามถึงสี่ ใบเลยนะ ถ้าใครอยากลองดูก็ลองดูกันได้นะคะ แต่ว่าทางร้านไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อนนะคะ ต้องขออภัยลูกค้านะคะที่ ไม่สะดวกจะโอนเนาะ เพราะว่าทางร้านเราก็ไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราทำไปคุยไปนะคะ ก็ได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้คือขนาดมาตรฐานของร้านเราเองนะคะ ก็คือขนาดเจ็ดนิ้วนั่นเองนะคะ ความยาวเจ็ดนิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการล็อกเส้นนะคะ เอาเอาเพิ่มมาอีกนิดนึงก็ได้ เพิ่มมาอีก สองสาม รอบ เจ็ดนิ้วนิดๆนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราก็ดึงนะคะ เส้นที่มันเป็นห่วงอยู่นี่นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการล็อกเส้นนะคะ ก็คือเก็บปลายเส้นอีกฝั่งหนึ่งให้แหลมๆแบบนี้ เพื่อที่จะง่ายนะคะ ต่อการสอดนะคะ นี่ ก็จะคือเส้นหนึ่งก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะล็อกเส้นนี้นะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ก็คือเราจะพับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่เราพับเสร็จแล้ว นี่นะคะ เห็นไหม เส้นนี้นะคะ ก็จะยาวลงมาแบบนี้ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะสอดไปอีกช่องหนึ่งแบบนี้ นี่ แบบนี้นะคะ สอดไปแบบนี้เลย นี่ เราก็จะสอดเก็บไปยิ่งยาวก็ยิ่งดีนะคะ สอดเก็บไปเรื่อยๆ ยาวๆไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งดีนะคะ มันจะทำให้ไม่ มันจะไม่หลุดไม่ยุ่ยออกนะคะ นี่ เราก็เก็บไปเรื่อยๆเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ ถ้ายังไงก็ทักทายกันมาได้นะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าสอนดีไหมละเอียดไหมหรือยังไงนะคะ คอมเมนต์นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ น้อมรับในการปรับปรุงนะคะ เราตัดทิ้งไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งเส้น เนี่ยเราก็จะไปสอดใส่กับตัว ตะกร้าได้เลยนะคะ นี่ สายคล้องกับตะกร้อนะคะ ชุดนี้นะคะ ถ้าใครอยากสั่งสั่งได้นะคะ ชุดละ ห้า บาทนะคะ ก็สองชุดนี้ <laughs> โทษทีค่ะ พูดผิดแล้ว ชิ้นละ ห้า บาทนะคะ ก็จะชุดนี้ก็จะเป็น สิบ บาทนั่นเอง แล้วก็จะเหลือไว้ให้แบบยาวแบบนี้เลย เผื่อสอดนะคะ เผื่อสอดกับ ตัวตะกร้านะคะ สนใจทักกันมาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ